ห้าพันห้าร้อยน้อยน้อยไอ้สวัสดีครับ <laughs> บ่ต้องห้องห้องฮอดหาล้านดอกเฮา มาเบิ่งควายราคาหลอดหมื่นนะครับพี่น้องถามหาว่ามีควายแม่ หาพันบ่เป็นโตจังซี่ล่ะ ไกลๆส่งได้บ่ครับอ้ายนี่ <laughs> กันกันบ่ตั้งสุวรรณนี่ก็บวกค่ารถแน่เนาะกันทางพี่น้องสุวรรณนี่สิส่งให้ฟรีเลย หางขาด นี่ครับ อืม ห้องไว้ให้ตัวแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องทาง Buffaloes Thailand แฟนเพจในวัยสี่แปดเฮา หาพ่อแล้วนะครับกล้วยตัวละหาพันหาฝากพ่อแม่พี่น้องหา สนใจนะครับ ติดต่อได้
เก่งเก่ง
อืม โอ้ย นี่ให้เห็นแล้วเนาะ ไอ้ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ครับผม
สองเจ็ดสี่
ครับ
สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ วันวันจันทร์ไปเล่นโนนสวรรค์ปะ ครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกเทื่อวันจันทร์ทางตลาดซื้อขายโคกระบือโนนสวรรค์นะครับวันนี้เราทายทำกันที่ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดทุกเช้าวันเสาร์ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับ แนะนำว่าให้มาแต่เช้านะครับขันมาสายกับ ควายหลายอย่างสี่แหละนะครับควายหลายรถจอดไกลนะครับ